เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมคนนอร์เวย์อ่ะเวลาเจอแดดแล้ววิ่งใส่โห ถอดเสื้อถอดผ้า รับแสงแดดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญฉายเดี่ยวค่ะ มาตีกอล์ฟ และกำลังจะ ออกจากสนามกอล์ฟค่ะ วันนี้แม่เพ็ญออกมาแต่เช้าเลยค่ะ ขับรถ ไปส่งคุณลุงที่สถานีรถไฟ แล้วแม่เพ็ญก็เตลิดมาเลย ความจริงจะกลับบ้านก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณลุงบอกว่า ไปตีกอล์ฟเลยก็ได้นะ แม่เพ็ญก็เลยได้ไอเดียค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เสร็จแล้วก็มาส่งคุณลุงที่สถานีรถไฟแล้วก็เลยมาเลย เพราะว่าแม่เพ็ญมีนัดประมาณบ่ายโมงค่ะ กะว่าจะตีกอล์ฟเสร็จแล้วกลับไปบ้าน จะได้ทันเวลานวดเลยค่ะ คือนัดหมอให้มานวดบ่ายโมง ก็เลยออกมาแต่เช้าเพื่อจะได้ไม่ไม่เสียเวลานะคะ พอตีกอล์ฟเสร็จก็ ประมาณ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะก้าหลุมไม่เป็นก็ไปเรื่อยๆ ถ้าคนเดียวอย่างนี้มันก็ ไปไวอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญมาคนเดียววันนี้ วันนี้ฉายเดี่ยวค่ะ เพราะว่าเพื่อนสาวคนสวยของแม่เพ็ญน่ะเขา อาการไม่ดีเข้าโรงพยาบาลนะคะ ไปผ่าตัด สุขภาพ ของเขาอะค่ะ ที่เขานัดหมอเอาไว้ แล้วอาการไม่ดีหมอบอกว่า ให้พักผ่อน แม่เพ็ญก็เข้าใจเลยค่ะแม่เพ็ญก็ไม่สบายเหมือนกัน ความจริงก็จะพักฟื้น แต่ทีนี้อยู่บ้านกับลูกทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานนี้ แล้ว เราก็พากันตลอนตลอนทั้งเหนื่อยทั้งปวดหัวทั้งวัน แต่ก็ตลอนตลอนนะคะ โอ้โหเหนื่อยมากเลย มากับลูกสาวก็เลยเออพากันไปตลอนไปซื้อนั่นซื้อนี่ ดูนั่นดูนี่เผื่อถูกใจของนะคะ ทีนี้แม่เพ็ญมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เดินมาก มันก็ตลอนตลอนเฉยๆ อยากออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ไม่ได้เก็บผักไม่ได้เข้าป่าเก็บเห็ด วันนี้แม่เพ็ญก็เลยขอตีกอล์ฟสักวันหนึ่ง แล้วลูกสาวก็ส่งข้อความมาอีกค่ะว่า แม่อยู่บ้านหรือว่าจะไปตีกอล์ฟแม่บอกว่าอยู่สนามกอล์ฟแล้ว เขาก็บอกว่าเสร็จเมื่อไหร่ แม่เพ็ญบอกว่า เสร็จประมาณสี่สิบห้านาทีจ้า เขาก็เลยบอกว่าแม่มาคนเดียวเหรอ ก็ถามว่าแม่มาคนเดียวเหรอ มารับหนูหน่อยสิ แม่เพ็ญก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตีกอล์ฟเสร็จแล้วจะ บอกว่าจะมากี่โมง เขาจะได้เตรียมตัวนะคะ แล้วก่อนที่แม่เพ็ญจะสตาร์ทรถนี้แม่เพ็ญก็ส่งข้อความแล้วบอกว่า ไปถึงที่นั่นก็ประมาณยี่สิบกว่าๆนาที ให้เตรียมตัวไว้เลย แล้วแม่เพ็ญก็จะไปรับลูกสาวค่ะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนจะอยู่บ้านหรือว่าจะทำอะไรยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าแม่เพ็ญก็เหนื่อยไปบ้านนี่ก็จะไปอาบน้ำอาบท่า พักผ่อนหรืออาจจะไป ซื้อข้าวซื้อของหรือว่าดูดูข้าวดูของค่ะ ไม่แน่อาจจะซื้อดูก่อนค่ะไปเดินดูเดินชมกับลูกสาววันนี้ค่ะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เมื่อวานนี้ฝนตก ออกไปข้างนอกกับลูกก็ต้องใช้ร่มอะค่ะช่วงนี้ช่วงฝนฝนตกเยอะเลย แล้ววันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปล่อยๆนิดเดียวก็หายแล้วค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีแต่ก้อนเมฆอย่างนี้แหละค่ะ อากาศนอร์เวย์เป็นอย่างนี้ค่ะไม่ค่อยจะมีแดดหน้าร้อนก็จริงแต่แดดไม่ค่อยจะมีเผลอๆหน้าร้อนไม่มีแดดเลย กระโดดเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะทีนี้ก็เข้าหน้าหนาว อากาศนอร์เวย์นี่หาแดดไม่มีเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมคนนอร์เวย์อ่ะเวลาเจอแดดแล้ววิ่งใส่โห ถอดเสื้อถอดผ้า รับแสงแดดเลยค่ะอันนี้แม่เพ็ญก็เข้าใจเลยค่ะ <laughs> แม่เพ็ญยังไม่ได้อาบแดดเลยปีนี้ แม่เพ็ญก็มาเล่าสู่กันฟังช่วงที่ แม่เพ็ญตีกอล์ฟเสร็จแล้วกำลังจะไปรับลูกสาว แม่เพ็ญก็คงจะมาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง เป็นการแบ่งปันสถานการณ์ค่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมได้กำลังใจแม่เพ็ญและขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะแม่เพ็ญไม่ได้ไหว้ค่ะเพื่อน แม่เพ็ญไม่ได้ไหว้ค่ะเพราะว่าขับรถบนถนนเดี๋ยวจะมองดูว่ามีรถมาไหม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ปล่อยพวงมาลัยสวัสดีสองมือค่ะจะได้เต็มๆเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ